สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องในช่วงรอบบ่ายนะครับ เป็นชุดจับคู่อีกเช่นเคยนะครับ จับคู่ 300 บาทครับพี่นะครับสำหรับแผงจรนะครับ มีให้พี่ๆได้เลือกหลากหลายนะครับนะก็มีความหลากหลายพี่ๆได้เลือกรับชมกันนะครับนะร่วมสนุกไปพร้อมกันครับพี่นะครับ จับคู่ 300 บาท แผงจรพระเครื่องนะครับมา รายการแรกนะครับ รายการแรกของแผงจรนะครับ เริ่มต้นด้วยพระเปิดโลกครับพี่นะครับ พระเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชรครับพี่ นะครับองค์นี้คือเนื้อหานะครับความแห้งความเก่านะครับของเนื้อก็เป็นค่อนข้างที่จะใช้ความว่าเก่าเลยดีกว่าพี่นะครับเก่าแบบเก่าลึกอ่ะเก่าลึกปึ๊กปักครับพี่นะครับพี่จ๋าเก่าลึกแบบปึ๊กปักเลยอ่ะ เอาไปคู่300นะจับคู่ได้นะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับไปได้ลูกอมมานับลูกอมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับเลข3เดิมๆนะครับไม่มีมั่ววัดนะครับเลข3เดิมบอลทองเดิมๆครับพี่นะครับจัดแบบจับคู่ให้กับพี่ๆสมาชิกของเรานะพี่นะคู่ละ300พระผงรูปเหมือนนะครับทองยังอยู่คงเดิมนะครับสำหรับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะนะครับว่าทองก็ยังอยู่คงเดิมครับพี่นะครับร่องรอยในมือแผ่วๆบางๆนะครับให้อารมณ์ให้ความเก่าและความคลาสสิก คู่ละ300บาทนะครับคู่ละ300นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับสำหรับรูปหล่อองค์นี้นะครับเป็นเนื้อออกเครื่องเหลืองอมเขียวนะครับดูดิ นี่วอเนี่ยนะครับไม่รู้วัดไหนนะครับใครรู้หรือดูเป็นนะครับใครรู้หรือดูเป็นนะครับ น่าจัดครับพี่คู่300น่าศึกษาและน่าสะสมครับพี่นะครับนี่คือฐานแซมครับพี่ นะครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับโอ้โหเนื้อหาแบบเป็นไง ครับกูเดิมๆครับพี่นะครับฐานแซมบางขุนพรหม เน้นเนื้อหาดูง่ายนะครับพี่จ๋าเน้นเนื้อหาดูง่ายนะครับฐานแซมบางขุนพรหม นะครับจบในราคาเบาๆครับพี่นะครับคู่ละ300 บาท นะครับฐานแซมบางขุนพรหมนะครับเราก็พระหูยานนะองค์ที่ได้เก่านะครับเป็นพระหูยานกรุเก่าครับพี่นะครับลพบุรี นะครับพระหูยานกรุเก่าลพบุรีนี้เก่าแน่นอนครับพี่นะครับเก่าสถานจรนะครับด้านหลังคาบยังคงเดิมครับพี่นะครับคาบถาถมอย่างหนาแน่นนะครับเอาไปคู่ละ นะครับคู่ละ300 บาทนะครับพี่จ๋าหูยานนะคู่ละ300คู่300องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับเป็นออกวัดปากคลองกุ้ง นะครับออกวัดคลองกุ้ง เป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์สามเหลี่ยมครับพี่นะออกวัดคลองกุ้ง เป็นไงเนื้อเดิม นะวัดคลองกุ้งนะเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติเลยพี่ เอาคู่ละ300นะครับวัดคลองกุ้งพิมพ์สามเหลี่ยมนะคู่ละ300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นชินราชนะพี่นะ2เดือยเดิม ชินราชนะครับ2เดือยเดิมครับพี่ แต่ถ้าพูดถึงตามหลักก็คือเดิมจริงนะ2เดือย นะครับ2เดือยได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับสำหรับชินราชนะ เห็นไหมสองเดือยได้เดิมได้ความเก่าพี่ได้ผิวหิ้งด้วยเชียร์ล่าพี่นะเอาไปคู่300นะครับอาจารย์แบบจับคู่ได้นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นผงยานะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผงยานะครับพี่ๆผงยาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนะใช้คำว่าเด็ดๆเดิมๆนะฮะใช้คำว่าเด็ดๆเดิมๆเลยพี่นะครับคู่ละ300นะครับองค์นี้สังกระจายวัดเงินคลองเตย นะครับองค์นี้เป็นพระสังกระจายพี่นะวัดเงินคลองเตยกับพี่รอยนิ้วมือด้านหลังต้องใช้ว่าเดิมๆเห็นไหมร่องรอยลายนิ้วมือด้านหลังนะเดิมๆเลยพี่ คู่ละ300นะครับวัดเงินคลองเตยนะ แล้วก็องค์นี้เป็นพระท่ากระดานนะครับโอ้โหพี่เอ้ยนับเนื้อตะกั่วนี่แห้งนี่เก่าเลย นะครับพี่เนื้อตะกั่วนี่แห้งนี่เก่าเลยพี่นะครับพระท่ากระดานนะ แห้งเก่าเดิมดีจริงโอ้โหพี่เอ้ยเดิมๆเลย เอาคู่ละแนวคู่ละ300พระเลี่ยงลำพูน นะครับพระเลี่ยงลำพูนกรุเก่าๆนะครับพี่ๆพระเลี่ยงลำพูนกรุเก่าแบบนี้นะครับน่าศึกษาและน่าสะสม เนื้อนี่ฉ่ำเลยพี่ เห็นไหมเนื้อนี่ฉ่ำเลยพี่นะครับพระเลี่ยงลำพูนนะ คู่ละ300นะฮะจัดแบบจับคู่ได้พี่นะครับแล้วก็องค์นี้จริงๆมีขอบนะพี่นะก็ต้องใช้คำว่านะพี่นะ มีขอบเนื้อเกินนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่นะครับมีขอบเนื้อเกินเนื้อหนึกนุ่มดูง่ายดีจังเลยพี่นะครับได้อายุได้ความเก่านะครับพิมพ์นี้เป็นพิมพ์มีหูนะครับเป็นพิมพ์มีหูได้ความเก่านะครับได้ความเก่าได้ความคลาสสิกแน่นอน เอาไปคู่ละนะครับจับคู่ได้พี่สมเด็จนะ คู่ละ300นะครับมีขอบแล้วก็มีหูนะอันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อทบนะใช่ไหม เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อทบครับพี่นะพ่อทบเพชรบูรณ์นะ นี่ครับเนี่ยลายธงชาติเนี่ยเอาจับคู่ได้พี่จับคู่300นะครับแล้วก็สามปลื้ม นะครับสามปลื้มเนื้อสวยเนื้อเดิม สำหรับพิมพ์สามปลื้มนะอันนี้เนื้อสวยเนื้อเก่าเนื้อแห้งเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่สามปลื้มแบบนี้นะครับจัดแบบจับคู่ได้เลยนะครับ300 บาทจับคู่300นะครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับพี่นะเหรียญอาจจะใช้จะช้ำหน่อย นะครับเหรียญอาจจะใช้จะช้ำหน่อยครับพี่นะหลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูล คู่ละนะครับคู่ละ300พ่อธรรมจักร อันนี้เป็นของหลวงพ่อลีนะครับเป็นเนื้อโลหะหลวงพ่อลีครับพี่นะครับหลวงพ่อลีนะเนื้อโลหะ หลังยันดวง คู่ละ300นะครับหลวงพ่อลีนะไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็พ่อท่านคล้ายนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน พ่อคล้ายนะครับพ่อคล้ายวัดสวนขัน เอาคู่ละนะครับคู่ละ300พ่อค้ายเขาเรียกหล่อเล็ก แล้วหล่อเล็กพ่อค้ายแล้วก็ไปได้เหรียญเข้ามาเนี่ย นี่ก็เหรียญพ่อค้ายครับพี่นะครับเขาเรียกว่าที่ระลึกครบรอบ100 ปีนะครับพ่อท่านคล้าย เนี่ยหลวงพ่อคล้ายครับพี่ปี17นะครับ2417กับ2517นะพี่100 ปีพอดี เนื้อปากกานะครับนี่หลวงพ่อคล้ายยันคมๆเลย เอาไปคู่ได้นะพี่นะจับคู่ได้นะคู่300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับพระศิวลี สำหรับองค์นี้เนื้อหาแบบนี้นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับหน้าตาติดยังคงเดิมนะ ครับหน้าตายังติดคงเดิมครับพี่ผิวพรรณธรรมชาติแบบแห้งๆนะครับผิวพรรณธรรมชาติแบบแห้งพี่คู่300หลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อเดิมนี่เราก็พลาดไม่ได้นะพี่นะครับหลวงพ่อเดิมมีรอยจานที่สังกติแบบแผ่วๆนะครับเนื้อเหลืองโอ้โหเนื้อเหลืองนี่เนื้อเขาเก่าจริงนะ หลวงพ่อเดิม เนี่ยรอยจานเดิมด้วย คู่ละ300นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพ่อเดิมคู่ละ300ฐานแซมพี่ นะครับฐานแซมนี่ก็น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับพี่แต่องค์นี้เป็นพิมพ์หลังกระดานเนื้อขาวหลังกระดานครับพี่ฐานแซมนะ นี่หลังจะเป็นรอยล่องกระดานเนี่ยนะครับบอกผมได้เลยพี่ชอบรายการไหนชอบแบบไหนนะครับจับคู่300พร้อมส่ง นะครับพี่ๆจับคู่300พร้อมส่งเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับเนื้อขาวหลังกระดานนะ แล้วก็สมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นสมเด็จน่าจะใช้คำว่าพิมพ์ขาโต๊ะไหม ใช่ไหมน่าใช้คำว่าพิมพ์ขาโต๊ะนะดูเด็สมเด็จนะเนื้อแบบว่าโอ้โหพี่เอ้ยหนึกเลย หนึกนุ่ม อ่ะจริงๆหนึกนุ่มเลยล่ะ ผมว่าเป็นโซนเป็นเซตเนื้อที่ใช้คำว่าดูง่าย นะครับเป็นเซตโซนเนื้อต้องใช้คำว่าดูง่าย ในราคาแบบแบ่งปันนะ เนื้อแก่ปูนปะหอยพี่เอาไปคู่300นะครับโหน่าศึกษานะครับน่าศึกษาเลยพี่นะครับใต้ฮ่องกง นะครับพระปลอบโบราณเนี่ยพี่นะครับใต้ฮ่องกงก็ดูเนื้อดูผิวพรรณดูธรรมชาติดิ เห็นไหมดูเนื้อดูผิวพรรณดูธรรมชาติดิพี่นะครับใต้ฮ่องกงนะ คู่300นะครับใต้ฮ่องกงนางพญาครับพี่ นะครับนางพญานี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับโอ้โหพี่กวดรอยกวดเรียงรายเนี่ยกวดรอยและกวดเรียงราย คู่ละ300นะครับคู่ละ300 บาทนะครับเราก็หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว นะครับหลวงพ่อกันเนี่ยพี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับเหลืองอมเขียว รูปหล่อโบราณหลวงพ่อกันนะครับ คู่ละนะครับคู่ละ300แล้วก็หลวงพ่อผาง นะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตครับพี่นะครับสำหรับหลวงพ่อผางนะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับนี่เหรียญใช้เหรียญช้ำหน่อยนะครับแต่ได้พุทธคุณแน่นอนนะครับพุทธคุณยังคง 100% อยู่หน้าแขวนหน้าใช้ พุทธคุณยังคง 100% อยู่พี่หน้าแขวนหน้าใช้นะคู่300 บาท นะครับพี่จ๋าคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็ขุนแผน องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับนะซึ่งมีประกายนะครับนะประกายทองฝังตัวอยู่ในเนื้อพระเป็นเนื้อชิ้นนะพี่นะเป็นขุนแผนหลังหลวงพ่อมุ้ยนะครับนี่คือขุนแผนหลวงพ่อมุ้ย จัดในราคาเบาๆนะครับพี่จ๋าดูเส้นดิคมกิ๊บ คู่ละ300นะครับคู่300ครับพี่นะครับเหรียญยะโมนะครับเหรียญนี้ก็ผ่านการแขวนผ่านการใช้มาเหมือนกันอีกเช่นเคยครับพี่นะครับท้าวสุรนารีนะครับเอาคู่ละ300นะครับคู่ละ300 บาทนะครับนี่ครับพี่สายอีสานยังคงอยู่นะครับหลวงพ่อทองมาถาวโร นะครับหลวงพ่อทองมาถาวโรครับพี่นะสายอีสานเราไม่ควรพลาดนะพี่นะ101เดิมๆนะครับ101เดิมๆครับพี่นะครับคู่ละ300 บาทนะครับ101แล้วก็เหรียญกรมหลวงอีกหนึ่งเหรียญ นะครับนี่คือเหรียญกรมหลวงชุมพรเนี่ยพี่นะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัด นะครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดกรมหลวงชุมพรพี่ท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้บูชาเอารัตนาพุทธคุณนะพี่นะจับคู่ได้เลย คู่ละ300 บาทนะครับเหรียญกรมหลวงนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อเกษม นะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่ คมชัดลึก นะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคมชัดลึก ปี16เอาคู่ละนะครับคู่ละ300 บาท นะครับเราก็ขี่ปลานะครับโอ้โหพี่นี่ดูความเก่าเนี่ย ขี่ปลานะครับดูเนื้อมวลสารเป็นก้อนเลยนะ เห็นไหมมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับขี่ปลา สามารถจับคู่ได้นะครับจับคู่กับรายการอื่นได้พี่คู่ละ300คู่ละ300 บาทนะครับองค์นี้เป็นเทวรูปพระศิวลี นะครับนั้นน่าจะเป็นเนื้อชินพี่นะครับเป็นพระเทวรูป ซึ่งแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวถอนพี่ไม่มีถอนแน่นอนนะครับส่วนมากถ้าถอดจะเป็นทองเหลือง เนื้อชิ้นแบบนี้ไม่ค่อยมีพี่นะครับลอกเลียนแบบความเก่ากันได้ยาก นะครับลอกเลียนแบบความเก่ากันได้ยาก เทวรูปนะครับ เทวรูปในราคาเบาๆครับพี่นะครับจากในราคาเบานะคู่ละ300 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระลีลาครับพี่นะครับจัดว่าเป็นพระลีลานะครับนะของหลวงพ่อโบยวัดมะนาว เนื้อเหลืองนะครับโอ้โหพี่เนื้อเหลืองเหลืองแห้งๆเลยพี่นะครับแห้งๆเก่าๆและได้เดิมเลย นะครับนี่คือพระลีลาพี่นะเอาไปคู่ละ300นะครับลีลาหลวงพ่อโบยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอุปคุตนะพี่นะเป็นเนื้อเหลืองหล่อโบราณอีกเช่นเคยนะครับเนื้อเหลืองหล่อโบราณคือเขาได้อายุได้ความเก่า พี่ดูเลยดูหน้าดูตาเลยคือได้อายุได้ความเก่าครับพี่นะครับกระแสเนื้อโลหะเขาออกจะแบบว่าออกคล้ำนะครับกระแสเนื้อโลหะเขาออกคล้ำ เนี่ยพี่นะเก่าจริงเอาไปคู่300แล้วคู่300อันนี้เป็นของหลวงพ่อเพชรพิจิตร นะครับนี่คือหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับพี่นะครับเนื้อโลหะได้ความเก่าและได้ความสวย นะครับเนื้อโลหะนะได้ความเก่าและได้ความสวยครับพี่นะครับหลวงพ่อเพชรพิจิตร เอาไปคู่ละนะครับคู่ละ300แล้วคู่ละ300แล้วก็เหรียญเสมาครับพี่นะครับเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับพี่ๆท่านใดที่กำลังถามหาหรือตามหาอยู่ครับพี่นี่คือเหรียญเสมาพี่นะของหลวงปู่บุญ โอ้โหได้เก่าพี่ได้เก่าได้สวยได้ผิวพรรณแบบธรรมชาติ นะเชียร์ล่าหลวงปู่บุญเนี่ยพี่เอาไป300พี่นะคู่ละนะคู่ละ300ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อปานนะพี่คุดใหญ่ นะครับคุดใหญ่เนื้อสวยเนื้อเดิม นะครับคุดใหญ่เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะครับสำหรับหลวงพ่อปานนะ โอ้เขาแห้งจริงเอาคู่ละ300นะครับคู่ละ300 บาทนะครับตะกรุด แบบนี้เขาเรียกว่าตะกรุดได้เก่า เห็นไหมได้เก่าได้แห้งได้เดิมและได้ธรรมชาติครับพี่นะครับสำหรับตะกรุดนะอันนี้จริงๆเป็นตะกรุดสายวัดสะพานสูงนะครับหลังจากการสอบถามของเจ้าของพระมาครับพี่แนวเลี่ยมเก่าแบบวินเทจแบบนี้น่าศึกษานะครับเอาไปคู่ละ300พี่ จัดแบบจับคู่ได้นะครับเราก็สมเด็จไพ่ตองครับพี่แนวเหมือนมีร่องรอยการลงกุ แนวหลวงพ่อพิงบางประกอบแนวเหมือนมีร่องรอยการลงกุ ธรรมชาติ นะครับธรรมชาติและชัดเจน เอา ไปคู่ละ300นะครับแล้วก็พระเปิมนี่เนื้อสวยมากนะครับทั้งความแกร่งทั้งความหิ่งทั้งความเก่าความเดิมและความที่เป็นธรรมชาตินะครับสำหรับพระเปิมนะ ครับเก่าแก่งแห้งหิ่งเดิมนะครับโอ้โหพี่ให้มาเป็นคำศัพท์เลยมาเป็นคำคล้องจองเลย นะของเขาเก่าจริงนะครับในราคาแบบจับคู่ 300หลวงพ่อจงนะครับองค์นี้เป็นวัดต่างนอกที่ดูง่ายและได้เดิมครับพี่นะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะ ดูตรงเส้นไหปลาร้าดูเส้นคอนะครับไหปลาร้าเส้นคอความลึกมิติพระนะครับและด้านหลังครับพี่กันภัยนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกคู่ละ300เจดีโยวัดระฆังครับพี่นะครับโอ้โหเนื้อเป็นไงออกค่าแป้งขาวๆเนื้อเป็นเนื้อรวมผงพุทธคุณเลยนะครับเรียกว่าเนื้อก้นครกครับพี่นะครับมีมวลสารอันหนาแน่นนะครับเจดีโยวัดระฆังครับพี่นะมวลสารหนาแน่นพระไม่หนานะครับด้านหลังนี่เห็นชัดเจนเลยพี่นะครับปูไต่หนอนด้นเศษซุ้มกอเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดขาวหุ่นครับพี่นะครับรวมมวลสารอยู่ในองค์นี้องค์เดียวเลยพี่นะครับเนื้อหาจัดจ้าน คู่ละ300 บาทนะครับเจดีโยวัดระฆังครับพี่นะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อเดิม เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ต้องใช้คำว่านะครับเราได้เดิมจริงๆครับพี่นะครับอาจจะมีแหว่งอาจจะมีชำรุดแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาอาจจะแบบว่าเขาได้อะไรปั๊มมีการคาดเคลื่อนนะเนาะ ปั๊มมีการคาดเคลื่อนครับพี่นะครับเป็นจุดเป็นตำหนิเลยพี่นะครับแทบจะไม่เจอพี่เป็นเหรียญแบบนี้นะครับเป็นเหรียญที่เขาเก็บศึกษาและเก็บสะสมครับพี่นะครับดอกจันโค้ง คู่ละนะครับเหรียญอาจจะแหว่งหน่อยนะเอาไปคู่ละ300แบ่งกันศึกษานะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ สำหรับรายการสุดท้ายในชิ้นนี้นะครับดูเนื้อเนี่ย นะครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังโรงรักปิดทอง นี่ครับพี่ๆจ๋าสมเด็จวัดระฆังนะลงรักปิดทอง รักเก่าทองเดิมโอ้โหเพิ่มเติมคือมีความเป็นธรรมชาตินี่ครับเพิ่มเติมคือมีความเป็นธรรมชาตินะครับแบบนี้ที่พี่นะครับนะน่าจับคู่นะครับจับคู่ศึกษาและจับคู่สะสมก็พี่นะแบบนี้นะคู่ละ300 บาทนะครับบ่ายนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ